หนึ่งสองสาม
บูบี้บูบี้ บูบี้มันขึ้นไม่ได้
หมดไหมจ้า อ้าว โอเค
อุ้ย บูบี้ตายแล้ว บูบี้ช่วยบูบี้ด้วยขอร้องละขอร้องละขอร้อง
มีเครื่องมาหยิบเขาได้ไหม
ได้
โอเค
<laughs> ว้า
เฮ้ยเสียงใครอ่ะเฮ้ย
หนึ่ง
โอ้ไอ้กำ
มีแถวนี้เหรอ
ทำไม กำไปนู่นแล้วโง่เอ้ย มันโง่เง่าเตาตุง
มี
มี่อยู่ไหนอ่ะ สวัสดีมี่โอ้ โอ้ อ้าว no มีก็จะไปหามุมมี่เดี๋ยวนี้แหละ พี่
หืม
มีหมามีหมา
มันมืดมากเลยนะ
เดี๋ยวเงียบ
มีหมา
Hello. อ้า
นี่คือคิดกองมาหาเขาอ่ะ บอกให้หน่อยได้ไหมเพื่อน
เอาอะไรมันอ่ะ มันเดือด
ว้าว
โอเค
จะหาดาบตื่นไปละ
คิวมีแฟดยัง
ยังพี่
อ่ะเอาไป เอาปะ
ฝากไว้ก่อน
เออ โอเค ทำอะไรกันอะ
ไปได้ไหมอ่ะ
อะไรวะนี้
เนี่ยไปทางนี้ได้ปุ๊บบี้ อ้าวปุ๊บบี้ช่วยด้วยปุ๊บบี้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีปาแฟดให้หน่อย
ใคร
ปาแฟดให้หน่อยปาแฟด
มีที่ทุบหัวไหม ทำไงดีอ่ะ
ปาแฟดปาแฟดปาแฟด
มีเราแป๊บนึงนะมีแข่งใจไว้
ปาแฟดปาแฟด อ้า
อยู่ไหน
โอเค
ตรงนี้มีตด ว้ายว้ายโอ้
อะไร
พี่มืดตามหลังมา
แล้วมันเป็นทางกลับเราด้วยดิ
โอ้ยน้องคิวอย่านะ โอ โอเค พี่จะรูปไปเอง มัวแล้ว